เดนมาร์กตัดสินใจไม่ดำเนินการจัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน Barak MX ของบริษัทอิสราเอลแอโรสเปซอินดัสทรีต่อไป แม้ว่าก่อนหน้านี้จะให้ความสนใจในคุณสมบัติขั้นสูงของระบบนี้ก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้ซึ่งประกาศโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโทรเอล ลันโพเซนเป็นไปตามคำแนะนำที่ชัดเจนจากกองบัญชาการกลาโหมเดนมาร์กให้ลงทุนในทางเลือกอื่นที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการรบมากกว่า เราได้ตัดสินใจตามคำแนะนำของกองบัญชาการทหารที่จะจัดหาขีดความสามารถที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งจะช่วยให้มั่นใจได้ว่าขีดความสามารถดังกล่าวจะได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว พูลเซนกล่าวเขากล่าวเสริมว่าผู้นำระดับสูงทางทหารของเดนมาร์กแนะนำว่าทรัพยากรที่อาจนำไปใช้ในโครงการ Barak MX ควรถูกโอนไปยังโครงการริเริ่มอื่นๆที่มีขีดความสามารถในการรบเร่งด่วนมากกว่า ซึ่งรวมถึงการเตรียมการอย่างรวดเร็วสำหรับขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศบนบก